รายการ Intelligence Vote 2011 วันนี้นะครับพูดคุยกับคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณนะครับผู้สมัครสสบัญชีรายชื่ออันดับ 6 ของพรรคเพื่อไทย อดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพูดถึงนโยบายและก็ทิศทางในการที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับถ้าหากว่าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนะครับมีหลายโครงการที่น่าสนใจนะครับ ท่านมิ่งขวัญจะคุยต่อในเรื่องข
ระบบรถไฟอีก 2ระบบฮะครับ
อง ระบบรถไฟอีก2 ระบบเชิญครับ
ระบบอันนี้ได้ยินกันละรถไฟความเร็วสูง นะฮะมันต้องดูที่มาที่ไปก่อนรถไฟความเร็วสูงคือเร็วเท่าไหร่
ครับ
นะฮะ
นี่คือทั่วประเทศใช่ไหมครับไม่เฉพาะในกรุงเทพ
มา ทั่วประเทศแล้วครับตอนนี้คนทั้งประเทศจะได้แล้วนะรถไฟความเร็วสูงนะถามว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยมาตรฐานเนี่ย350
ครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ตอนหลังเทคโนโลยีก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแต่ก่อนญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำ ญี่ปุ่นทำเขาเรียก bullet train ภาษาญี่ปุ่นเรียกชินการเซ็น
อืม
นะก็เป็นประมาณนี้
ครับ
แล้วตอนหลังก็เร็วขึ้นเรื่อยๆ TGV ของฝรั่งเศสของจีนตอนหลังเร็วไปตั้ง 400-500 กิโลนะฮะแต่คราวนี้พอเร็วมากๆมันจะมีผล2ประการแน่ๆ
ครับ
1สภาพแวดล้อมข้างๆนะฮะอันที่2นะครับ ราคา นะฮะ จีนก็จึงทำรถไฟเป็นความเร็วจะบอกว่าความเร็วสูงแต่ว่าวิ่งที่ 200อะไรอย่างนี้ความเร็วก็ลดลงมาราคาก็จะถูกลงคราวนี้ถามว่าความเร็วสูงเนี่ยกลับมาโยง
ครับ
ผมสมมุติให้เห็นนะครับกรุงเทพเชียงใหม่700กว่ากิโล700กว่ากิโลนี้ถ้าเอากันจริงๆนะครับ2ชั่วโมงถึง
ครับ อืม
แต่ถ้า2ชั่วโมงถึงราคาอย่างนี้แล้ว4ชั่วโมงถึง ราคาลดลงมาเท่าไหร่ก็ต้องคำนวณ
แต่ถ้าเกิดว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงต้องเปลี่ยนระบบรางก่อนใช่ไหมฮะจาก
ครับ
อันนี้ต้องทำก่อน
จะเป็นรางเดี่ยวรางคู่ความกว้างของราง
ต้องปรับ
หมอนจะต้องไม้เป็นเปลี่ยนเป็นปูนอะไรก็ต้องทั้งระบบอันนี้เราพูดถึงทั้งระบบ
อ๋อแต่ว่าเป้าหมายก็คือรถไฟความเร็วสูง
เป็นรถไฟความเร็วสูงครับ
ครับ
อันนี้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยถ้าเรามองอย่างเดียวเนี่ยสมมุติ เขาเรียก เป็นผู้รองรับความคิดกับเป็นผู้คิดเองไม่เหมือนกันนะ
ครับ
ถ้ารองรับความคิดก็คือประเด็นก็คือประเทศหนึ่งก็บอกว่าอ่ะผมอยากเข้ามาทางตรงนี้ของประเทศแล้วก็ผ่านประเทศไทยแล้วก็เพื่อไปหาประเทศอื่น
ครับ
นึกถึงอาเซียน10ประเทศนะแต่ถ้าเราคิดเราอาจจะคิดต่าง นะเราจะคิดว่าผมคิดว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยภาคอีสาน นะฮะสองสาย
ครับ
นะฮะสองสายนี้อาจจะมีส่วนหนึ่งเชื่อมกันแล้วไปแยก เพราะมันมีอีสานตอนบนตอนล่างนะฮะภาคเหนือก็มีเหนือบนเหนือล่างก็รถไฟความเร็วสูงผ่านภาคเหนือ
ครับ
ภาคตะวันออกสายเดียว อย่างเช่นไปโยงไปถึงเนี่ยสนามบินอุตภเปาก็แล้วแต่ถ้าคุณจะเอาเร็ว45นาทีก็ถึงแล้ว ขึ้นอยู่กับ
ครับ
นะแล้วก็ไปภาคใต้ถ้าถามผมนะ ในวิสัยทัศน์ที่นำเสนอเนี่ยผมเสนอไว้6เส้นทาง นะฮะนี่เรื่องรถไฟความเร็วสูงนะคราวนี้กลับมา สมมุติว่ารถไฟความเร็วสูงคุยกันมาเยอะละไม่ต้องพูดละ ย้ำนะไปตะวันออก1เส้นทางไปภาคอีสานบนอีสานล่าง2เส้นทางถือว่าอย่างนั้น
ครับ
นะไปเหนือบนล่าง2เส้นทางแล้วไปภาคใต้ก็6สายถูกไหมครับ
ครับ
ทุกอย่างก็มาแต่คราวนี้มันต้องมาเชื่อมโยงระบบการขนส่งจริงๆเนี่ยต้องไปเกี่ยวกับมาถึงภาคกลางแล้วนะเข้าสู่ท่าเรือ เพื่อขนสินค้าด้วย
อืม
นะเพื่อเดินทางด้วยเพื่ออะไรหลายอย่างโอเคตรงนั้นจบไปคราวนี้มาถึงระบบสุดท้ายที่อยากพูด
ครับ
อันนี้ก็ฟังดูแปลก
ครับ
รถไฟก้างปลา
อืม
นะคุณจอมเคยทานปลาอยู่นะ
ครับ
เคยโดนก้างติดคอไหมครับ
ตอนเด็กๆก็อาจจะเคย
ตอนนี้อาจจะเคยนะ
<laughs> ครับ
ง่ายๆนะฮะก้างปลาก็เป็นแกนอย่างนี้แล้วก็แยกเป็นย่อยๆๆๆๆพื้นที่ที่จะยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนที่สุดคืออีสานอีกเหมือนกัน
ใช่ครับ
อีสานเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย20 จังหวัด
ครับ
นะฮะก็เป็นตัวขวานทอง
อืม
20 จังหวัดเป็นพื้นที่ประมาณแถวๆสี่เหลี่ยมที่โต๊ะเนี่ย
ครับ
ถามว่ารถไฟจากกรุงเทพผ่านไปเป็นไงเราฟทเราก็ไปกันก็กรุงเทพก็ไปโคราชโคราชก็ไปขอนแก่นขอนแก่นก็ไปอุบลกับอุดรประมาณอย่างนี้แยกกันอย่างนี้
ครับ
ก็พูดง่ายๆมี4ชุมสาย เอาแต่ละจังหวัดอื่นๆล่ะจังหวัดเลยล่ะ จังหวัดชัยภูมิล่ะ หลายจังหวัดไม่มีรถไฟไงจังหวัดนครพนมล่ะ
อืม
สกลนครล่ะเพราะฉะนั้นมันต้องมีถ้าเป็นสมัยเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วนะ นึกถึงเมื่อสมัยจอมพลสฤษดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ตัดถนนมิตรภาพใช่ไหมฮะถูกไหม
ครับ
วันนี้ถามว่าภาคอีสานมีถนนเยอะขึ้นยังเยอะขึ้น แต่ถามว่า นครพนม มาที่สกลนครมาที่อุดร
ครับ
ถ้ามีรถไฟสั้นๆวิ่งอยู่แค่3จังหวัดวิ่งไปวิ่งกลับไปกลับไปกลับ
อืม ครับ
นั่นคือนะฮะการประยุกต์เอารถบขส.สมัย 3 40 50 ปีที่แล้วเนี่ย มาเป็นรถไฟก้างปลาระยะสั้น
อืม
ให้สัมปทานไป
แต่ต้องวิ่งบนรางใช่ไหมฮะต้องมีรางให้เขาวิ่งอืม
ก็วิ่งบนรางสิครับก็วิ่งบนราง ก็เป็นรถไฟธรรมดาไม่ต้องมาไฮเทคโนโลยีไม่ต้องมาความเร็วสูงไม่ต้องไหนหรอก
อ๋อ
หลายคนโหยหานะเช่นผมยกตัวอย่างนะเชียงรายพะเยา
ครับ
ไม่เคยมีรถไฟ
อืม
เขาก็อยากมีรถไฟรถไฟเขาก็จะ
อืม
ลงมาจากเชียงรายมาพะเยามาลำปาง
อืม
หรือรถไฟจากเชียงรายไปเชียงใหม่
อืม
ก็อย่างนี้
ครับครับที่จะดูโครงการสนามบินโครงการระบบขนส่งมวลชนรถไฟฟ้ารูปแบบ5 4รูปแบบที่ว่าเนี่ย แหล่งที่มาของเงินที่จะมาใช้นะครับมันจะทำได้จริงแค่ไหนเพราะว่าเรื่องของปัญหาเรื่องของเงิน
ครับ ฮะ งบประมาณ
ก็ งบประมาณก็สำคัญใช้เงินเรื่องบ้างใช้เงินเท่าไหร่แล้วจะเอาแหล่งเงินมาจากไหนก่อนที่จะไปสู่ตรงนั้น
ใช้เงินเยอะมาก ผมอธิบายภาพรวมก่อนนะ
ครับ
ทบทวนความจำได้ไหมครับผม เป็นผู้อภิปรายงบประมาณ
อืม
โดยเฉพาะงบประมาณกลางปี
ครับ
ที่มาขออีกแสนล้าน ตอนนั้นก็ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นแคนดิเดตนายกถูกไหม
ครับ
เรามีการคุยกันถึงเรื่องนี้ผมพูดให้เห็นชัดๆงบประมาณปีนี้ที่กำลังใช้อยู่นะ 2.07 ล้านล้าน
ครับ
ก็จำง่ายๆก็2ล้านล้าน มีล้านสองหลักนะฮะ 80% เนี่ยเป็นรายจ่ายประจำ
ครับ
เป็นเงินเดือนเป็นอะไร กระดุกกระดิกไม่ได้ละ
ครับ
มีงบที่กระตุ้นเศรษฐกิจ ผมเทียบให้เห็นง่ายๆนะ สมมุติ 100% เนี่ยสมมุติเอกชนลงทุนสัก50ภาครัฐก็ต้องกระตุ้น50ถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าเอกชนโอ้โหเชื่อมั่นในเศรษฐกิจรัฐบาลเศรษฐกิจดีลงทุน 80% เงินทองไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง รัฐบาลก็ไม่ต้องเหนื่อย ลงสัก
อืม
20% กระตุ้นเศรษฐกิจก็เป็นร้อยละถูกไหมแต่ถ้าเกิดมุมตรงกันข้ามเอกชนไม่เชื่อมั่นรัฐบาล
ครับ อืม
เศรษฐกิจก็ไม่ดีภาพพจน์ประเทศไม่ดีอะไรทุกอย่างไม่ดีไปหมด โอ้ยผมหนีไปประเทศอื่นดีกว่า
ครับ
เงินลงทุนทั้งหมดน้อยลงมาส่งออกก็ได้น้อยเหลือสัก 30% คุณจอมว่ารัฐบาลจะเหนื่อยไหม
อืม
ก็ต้องผลักเพื่อจะให้ครบร้อยเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
ก็เป็น 70% ก็70บวก30 ไปร้อยนึงไอ้นี่คือปัญหาที่เป็นภาพใหญ่ที่ต้องคิดนั่นคือนะคราวนี้มาโยงอะไรมาโยงสิครับ
ครับ ครับ
งบกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆนะมีอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 3.4 แสนล้าน
ครับ
ประมาณ 300,000 กว่าล้าน ถามว่า 300,000 กว่าล้านมาจากไหนถ้ามองอย่างนี้ยังไม่ตกใจนะตกใจเรื่องการกู้เงินอีกอะ
อืม
เป็นงบประมาณต้องอันนี้ถือว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องทางบ้านได้ฟัง ท่านไม่ได้อยู่ในสำนักงบประมาณท่านไม่เข้าใจอย่างนี้นะฮะงบประมาณก็มีสมดุล
ครับ
มีเกินดุลมีขาดดุล
ครับ
ขาดดุลก็คิดง่ายๆมีเงินอยู่100 บาทอยากซื้อของ150 บาท
อืม
คุณก็ต้องไปกู้เข้ามา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นงบขาดดุลตั้งงบประมาณเกินรายรับที่จะได้ คราวนี้ปรากฏว่าตั้งมาขาดดุลก็ขาดดุลทุกปีไง
อืม
จะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นฝีมือของการบริหารจัดการ
ครับ
ปรากฏว่าตอนนี้ขาดดุล ก็ไม่มีตังค์ถามว่าตรงนี้ที่คุยกันมาหมดนะ
อืม ใช่ฮะ
ผมตอบชัดๆนะ
เมื่อไม่มีตังค์แล้วจะเอาเงินจากไหนมาทำ
ก็จะเอาเงินที่ไหนมาทำไง
อืม
ผมถึงบอกนะนักเศรษฐศาสตร์ผมเรียนเลยนะท่านต้องฟังดีๆนะนักการเงินนักการคลังขอฟังตรงนี้ด้วยนะฮะ การวางวิสัยทัศน์เนี่ยแปลว่าการจินตนาการไปอย่างอนาคต นะฮะไม่ใช่เรื่องปัจจุบันเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องปัจจุบันถ้าผมพูดปัจจุบันไม่ใช่วิสัยทัศน์
อืม
การจินตนาการไปยังอนาคตเนี่ยประเด็นไปอยู่ตรงไหนต้องมีความเป็นไปได้ด้วย
ครับ
นะเป็นไปได้คืออะไรคุณต้องมีแนวโน้มที่จะหาเงินเข้ามาได้ หาแหล่งเงินได้ ข้อจำกัดทางด้านกำลังคนกรอบระยะเวลามันต้องคิดหมดฝรั่งเขาเรียก possibility
อืม
ถ้าไม่มี possibility ก็ทำไม่ได้
แต่การกู้เงินมาโครงการเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่แบบนี้
ผมบอกเลยนะอยู่เฉยๆนะทะเลอะทะล่าไปกู้เขาไม่ให้กู้หรอก
มันก็หนี้ อืม
ตัวอย่างก็มีให้เห็นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
วันนี้เหรอ ก็ได้ยินบ่อยๆไม่เหรอกู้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 
ครับ
แล้วก็เป็นหนี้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  จะหนี้อะไรก็แล้วแต่
แล้วถ้าเกิดเพื่อไทยเข้ามาทำโครงการแบบนี้ก็เพิ่มหนี้เข้าไปอีกสิฮะถ้าอย่างนั้น
ถามผมเหรอตรงกันข้าม ขออนุญาตพูดดีๆแล้วจ้องตากันนะ
ครับ
<laughs> ผมต้องพูดชัดๆนโยบายผมนะฮะ
ยังไงครับ
ทำไมอ่ะหาเงินยังไม่พอเลี้ยงประชาชนเลยแล้วจะมาทำอย่างนี้
อืม
เอาง่ายๆผมเทียบภาษาชาวบ้านง่ายๆนะคุณจอม เป็นพ่อบ้านอยู่มีภรรยามีลูกวันหนึ่งอยู่ทาวน์เฮาส์ดีๆไม่ชอบขับรถญี่ปุ่น
ครับ
ก็พออยู่ได้ อยากจะอยู่บ้านหลังใหญ่ นะอยากจะซื้อรถแพงๆ
ครับ
ก็ต้องไปกู้เขาถูกไหมฮะแต่ในเรื่องนี้ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะมันต้องหาแหล่งเงินเข้ามาลงทุน
ครับ
ผมย้ำนะ
แหล่งเงินที่ว่านี่ก็คือกู้อยู่ดีใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ ผมบอกให้เลยนะ
มาลงทุน
มาลงทุนเขาต้องมาลงทุนสิ
ครับ อ่าฮะ
คราวนี้ ผมบังเอิญขอโทษทีนะฮะเที่ยวนี้สังเกตไหมว่าตอนเมื่อเป็นพลังประชาชนกับเที่ยวนี้ผมออกโทรทัศน์น้อยกว่ากัน เป็น10 เท่าตัว
ครับ
ก็ผมก็จ่ายบทคนอื่นหมด
ครับ
ผมไม่ได้พูดอะไรให้ฟังทั้งเยอะ วิธีคิดนะผมมาจากภาคเอกชนผมย้ำนะบัญชีต้องมี2หน้า
อืม
รายรับรายจ่ายแล้วคงเหลือเท่าไหร่
อืม
เรื่องนี้นะครับเอาหลักการง่ายๆนะ1ผมจะเปิดให้เกิดการลงทุนโดยเอกชนไทย
ครับ
คุณจะเป็นธนาคารคุณจะเป็นแหล่งเงินคุณจะเป็นนักธุรกิจ
ครับ
แผ่นดินนี้คือแผ่นดินเกิดของคุณคุณเชื่อไหมว่าวิสัยทัศน์นี้จะทำให้ประเทศนี้เจริญ
อืม
นะแล้วก็มีความเป็นไปได้ในเชิงทำธุรกิจด้วยนี่คือเรื่องที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ผมจะประกาศเลยว่าตกลงคุณจะลงทุนไหม ลงทุนมาสิเพื่อเป็นบ้านเกิดของตัวเอง
อืม
เมื่อลงทุน3 เดือนก็แล้ว6 เดือนก็แล้วนักธุรกิจไทยเฉยไม่ทำ
ครับ
มันก็ต้องกลับมาคิดได้2แง่หนึ่งคุณไม่เชื่อมั่นในเศรษฐกิจประเทศนี้ใช่ไหม หรือ2คุณมีเงินแต่มันไม่พอ
อืม
อันนี้ก็ต้องมองกันด้วยความยุติธรรม
ครับ
ก็มีอย่างเดียวนะครับ ให้กลุ่มทุนต่างประเทศเข้ามาจอยเวนเจอร์กัน
อืม
คุณก็ต้องมาจับมือเขา
ครับ
ทำแล้วให้เกิด
อืม
คราวนี้ ถ้าบอกว่าโอ้โหเขาจะมาเหรอ รถไฟใต้ดินเนี่ยเฉพาะรถไฟใต้ดินเผลอๆใช้1 ล้านล้าน
ครับ
รถไฟความเร็วสูงอีกอะ
อืม
ทำอะไรสารพัดรถไฟวงแหวนอีกอะ
อืม
ถ้าผมถามคุณจอมนะนักธุรกิจทั้งโลกคิดเหมือนกันหมด ลงทุนเขาก็ต้องมองในแง่ความเป็นไปได้ นะนั่นหนึ่ง ต้องดูความเป็นไปได้ต้องดูโอกาสที่จะมีกำไร มากน้อยพอสมควร
ครับ
ผมถามนิดหนึ่งนะเอารถไฟมาวิ่งรอบกรุงเทพเนี่ย ทำสถานี 20-25 สถานีแล้วเกิดตึกขึ้นมาเต็มไปหมด
ครับ
ตรงนี้เกิดการลงทุนมหาศาล นะ แต่เขาขายได้ไหมคนก็จะมาอยู่สิ
อืม ครับ
ให้ผ่อน30 ปีเท่านี้เท่านี้ธนาคารก็เข้ามาช่วยกัน
อืม
นะมันก็จะเกิดการลงทุนแต่สิ่งที่สำคัญ
ครับ
ถ้าเกิดสมมุตินะเอาแค่รถไฟวงแหวนระบบเดียวนะเกิดการลงทุนอย่างเงี้ย25 สถานีคนมีงานทำอีกกี่แสนคนกี่ล้านคนผมบอกให้เลยนะบริษัทปูนซีเมนต์นะบริษัทเหล็ก
ครับ อืม
นะฮะบริษัทวัสดุก่อสร้างช่างต่างๆไม่ต้องไปทำงานเมืองนอกไม่ต้องส่งออกแค่ทำตรงนี้ยังไม่พอเลย
ครับ ครับ
มันก็ต้องคิดอย่างนั้นถูกไหมครับ
ครับ ดูกลับมาสู่โครงการทั้งหลายที่คิดจะทำในการที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศถ้าเกิดว่าโครงการนี้มันเกิดขึ้นได้ มันก็เป็นการสร้างเศรษฐกิจของประเทศสร้างรายได้อะไรต่างๆเกิดขึ้น
แน่นอนมหาศาล
แต่สิ่งหนึ่งที่น่าเป็นกังวลสำหรับบ้านเราก็คือว่าความมั่นใจของคนที่จะมาลงทุนภาคเอกชนเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเรายังคงอยู่ในบรรยากาศของความขัดแย้งกันอยู่แบบนี้เนี่ย
ถามผม
อ่ะฮะแล้ว
ต้องการถามนะ
ใช่
ครับอันนี้ไม่ใช่หัวข้อปรองดองนะ
เราจะ ปลดล็อกเรื่องของความขัดแย้งก่อนไหมฮะแล้วจะนำไปสู่การลงทุน
ถามผมนะ ผมขออนุญาตไปเล่าอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องนั้นเห็นคุณอะไรปอบประสบคุณอะไรก็มาพูดกันเยอะแยะไปหมดนะถามผมนะ
แบบนี้ ครับ ครับ
เบื้องแรกก่อนผมย้อนก่อนจะตอบคำถามนี้ สมมุติเรื่องท่องเที่ยวเนี่ย หนึ่งรัฐมนตรีท่องเที่ยวต้องทำถูกไหม รองนายกเศรษฐกิจที่ดูแลตรงนั้นต้องทำถูกไหม
ครับ
นายกรัฐมนตรีต้องเห็นด้วยถูกไหมครับ ถูกนะ
ครับ
ผมบอกก่อนนะเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเกิดผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแล้วท่องเที่ยวไม่สำเร็จ เรียกผมมาออกอีกนะแล้วอย่ามาด่าผมออกในรายการนี้นะผมก็ต้องคุยอย่างนี้เรื่องคมนาคมเหมือนกัน
ครับ
รัฐมนตรีคมนาคมไม่ยอมทำพูดยังไงก็ไม่ทำ รองนายกเศรษฐกิจไม่ทำนายกไม่ทำก็จบอีกเหมือนกันอันนี้ต้องคุยกันถึงตรงนี้ก่อนนะ
ครับ ครับ
นี่คือเรื่องที่หนึ่งคราวนี้กลับมา ย้อนกลับมานะ บ้านเมืองถ้าโบราณเรียกมีขื่อมีแป ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะนั้นผมก็เคยมีคนถามผมอย่างนี้ผมก็บอกว่า ก็สามอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยมันทวงดุลกันอยู่แล้ว เราปกครองประเทศด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พระองค์ท่านก็อยู่ นะพระเจ้าอยู่หัวสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ตรงนี้มีอะไรมีนิติบัญญัติมีบริหารมีตุลาการ บริหารก็คือรัฐบาล
ครับ
นิติบัญญัติก็เป็นสภาออกกฎหมายตรวจสอบ ถูกไหมฮะ แล้วก็มีศาลและนอกนั้นยังมีกกต.มีปปช.มีอะไรเต็มไปหมด
ใช่
ปปง.ก็ช่วยกันตรวจสอบเข้าไปสิเขาช่วยกันทำแล้วทุกคนก็ต้องเริ่มกลับมาคิดใหม่แล้วว่าคุณอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เขาจะเลยหน้าคุณไปถึงไหนแล้ว
ครับ
เวียดนามเขาไปถึงไหน มาเลเซียเขาไปถึงไหนวันนี้ผมพูดตรงๆนะพูดแล้วเดี๋ยวเหมือนตำหนิคนกันนะ
ครับ อืม
มาเลเซียประเทศเล็กกว่าเราอีกประชากร20กว่าล้านนักท่องเที่ยวมากกว่าเราอีก
ครับ
คุณคิดอะไรกันอยู่เนี่ย
แต่องค์กรต่างๆกลุ่มคนต่างๆเขาก็ไม่ยอมที่จะ มองข้ามเรื่องของความขัดแย้งก็ยังคงยึดติด
คนนี้หน้าตายิ้มแย้มมาคนเนี้ย
ครับใช่
หน้าตายิ้มแย้มมา
ครับ
ยิ้มนะคุณวันนี้อาจจะดูผมพยายามพูดเร็วๆเนี่ยดูเหมือนเสียงดูเหมือนเข้มขึ้นนะ
ฮะ อ่า
จริงๆผมยิ้มตลอด คนก็ถามผมบอกว่าโอ้คุณมิ่งขวัญคุณเป็นไรเนี่ย เขาด่าคุณคุณยังยิ้มเลย
ครับ เพราะทุกคนไม่
พระเจ้าลืมใส่ต่อมความโกรธมาให้ผมนะ <laughs> นี่ผมพูดจริงๆผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้
ครับ
ถ้าถามอย่างนี้ผมขออนุญาตเล่าอะไรเปรียบเทียบดีกว่าตรงๆ
ครับ
มันจะมาเล่าตรงนี้เป๊ะเนี่ยเดี๋ยวกลายเป็นผมมานั่งคุยการเมืองนะ ปกติผมจะไม่พูดเรื่องการเมืองแต่แน่นอนผมเป็นนักการเมืองเพียงแต่ผมจะอยู่ตำแหน่งไหนเท่านั้นถูกไหมครับ
ใช่ฮะ อ่าใช่ครับ
ผมเป็นอดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่อสมท
ครับ
ผมเล่าอะไรให้ฟังสนุกไหม เพราะว่าการที่ผมจะเข้าไปอสมทนะทุกคนขัดแย้งกันหมด เหมือนเฉกเช่นอย่างเงี้ยเชื่อไหมไปถามคนอสมทคนอสมทบอกประเทศไทยเนี่ยเหมือนเอา
อืม
โทษนะ
ครับ
อสมทเนี่ยเหมือนจำลองเอาเหตุการณ์ประเทศไทยเข้าไปอยู่วันนี้ทุกคนก็ยังแตกแยกกันอยู่แล้วทำไมผมเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ล่ะ
อืม ครับ อ่า
แล้วถามว่าอสมทเจริญหรือเปล่า
อืมกำลังจะบอกว่าพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้ง
โน่ยังไม่ใช่ อย่าหาเรื่องอย่างนั้น <laughs> ถามอย่างนี้เนี่ยฟังแล้วมันน่าตกใจเดี๋ยว
ครับ
นะหนึ่งก็ในเมื่อพรรค ตัดสินใจให้คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีก็ดีแล้ว
ครับ
ผมสนับสนุนนะ ที่ออกดีเบตเยอะแยะเนี่ย
อืมอืม
ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านโยบายก็คิดเศรษฐกิจก็คิดมาจากผม
ครับ
ถูกไหมครับเพียงแต่ว่าที่ผมน้อยลงหรือโลโปรไฟล์ลงเพราะว่าทุกคนก็จะมีบทบาทของตัวเอง
อืม
ถามผมว่า คุณจอมถามผมเนี่ยนะ
ครับ
รายได้จากการท่องเที่ยว รถไฟ5ระบบถามผมนี่มันเป็นเพียงกระพีกนิดเดียวเศรษฐกิจทั้งระบบเนี่ยทั้งแมคโครทั้งไมโครเนี่ยมันมหาศาล
อืม
ประเทศนี้จะขับเคลื่อนยังไง
ครับ ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ผ
ทีนี้ถ้าครับเชิญ
มอยากจะบอกนิดหนึ่งนะถ้าผมขอกระโดดข้ามไปนะ
สั้นๆครับ
ผมอยากพูดถึงเรื่องแหล่งเงินเมื่อกี้ผมไม่ได้ตอบชัดๆนะ
เมื่อกี้ให้เอกชนเข้ามาร่วม
ให้เอกชนแต่ว่าเรื่องมันไปหยุดอยู่ตรงนั้นไง
อ่าฮะ
ผมอยากเติมนะ
ครับ
รู้จักคำว่าอาเซียนดีใช่ไหม
อ่าฮะ
อาเซียน
ครับ
ประชาคมอาเซียนคืออะไรวัตถุประสงค์หลักของอาเซียนคือ10ประเทศมารวมกันก็เหมือนตลาดร่วมยุโรปอ่ะ
ครับ
ก็ค้าขายกันวัตถุประสงค์เขาไม่ใช่การเมืองนะคุณทำมาค้าขาย
ค้าขาย อืม
นะเห็นโฆษณาก็รัฐบาลก็ทำออกมาก็ดีก็เราทำต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งหอมเขาก็มาซื้อต้มยำกุ้ง
อืม ครับ
นะก็เรียนรู้สูตรก็อันนี้เป็นเรื่องค้าขาย10ประเทศเปิดพรมแดนเข้าหากัน นะภาษีเท่ากับศูนย์
ครับ
นะช่วยเหลือกันทางการค้าแต่อย่าลืมนะอันนี้ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะทั้งโลกเนี่ยเงินสำรองระหว่างประเทศที่ว่าแข็งแกร่งเนี่ยอาเซียนบวก 3มีเงินเกินกว่า
อืม
60% ของทั้งโลก
ของโลก
อาเซียนบวก3คืออะไร ประเทศนะอาเซียนคงไม่ต้องพูดถึงว่าอะไรนะก็มีจีนเกาหลีญี่ปุ่น
ครับอ่า อ่า
นะถามว่าจีนวันนี้เป็นไงพังงาดขึ้นมา
ครับ
จีนปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ถูกไหม อ้าวแล้วทำไมอยู่เฉยๆเนี่ยเมื่อ30 ปีที่แล้วยังไม่มีจะกินอยู่เลยวันนี้กลายเป็นประเทศที่เป็นมหาเศรษฐีแทบจะอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้ว
ครับ
นะในขณะที่ญี่ปุ่นคุณบอกว่าเขาเจอแผ่นดินไหวเจอสึนามิตลอดเชื่อไหมผมทำงานเกี่ยวข้องกับบริษัทญี่ปุ่นไปอยู่นะตึกไหวอย่างเงี้ยเป็นของธรรมดาคนญี่ปุ่นนี่ธรรมดามาก
ครับ
ต้นทุนเขาเนี่ยค่าครองชีพเขาแพงมหาศาลเกาหลีเมื่อ10 ปีที่แล้ว11 ปีที่แล้ว เขาก็ลำบาก
ครับ
วันนี้เหรออุตสาหกรรมต่อเรือถ้าไม่จำไม่ผิดนะอันดับหนึ่งของโลกคือเกาหลี
อืม
โรงถลุงเหล็กใหญ่อันดับ3ของโลกคือพอสโก้คือเกาหลี
ครับ
LG Samsung วันนี้ตีซะจนโทรทัศน์ญี่ปุ่นกระเจิง
ครับ
ทำไมเราไม่มีคนคิดอะไรแบบนี้
อ่า
ประเทศนี้เป็นอะไรกันไปหมด
ถ้างั้นเราจะทำอะไรให้เราเป็น
ถ้าถามเหรอ
กำลังจะบอกว่าถุงเงินของเอเชียแล้วครับ
ถ้าถามผมนะ ถังเงินของเอเชียเราต้องเป็น ผมไม่มีโอกาสได้อธิบายแล้วผมคงไม่อธิบายเอาไว้ถ้าเลือกผมแล้วผมเป็นแล้วผมจะดูเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้อยากเป็นอะไรนะ ถ้าจะทำเป็นถังเงินเอเชีย
อืม
ผมต้องพูดนะคนดูโทรทัศน์ต้องฟังเรื่องอย่างนี้เป็นเหตุเป็นผลหนึ่งต้องเป็นรองนายกสองต้องดูแลกระทรวงการคลังผมถึงจะทำเรื่องถังเงินของเอเชียได้
ครับ ครับ
อยู่ๆถ้าสมมติผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงหนึ่งไม่เกี่ยวเลยเอาแล้วทำไมคุณไม่ทำอ่ะ
อืม
ถังเงินของเอเชีย
ครับ แต่ถ้าพูดว่าระบบรถไฟฟ้ารถอะไรต่างๆรวมทั้งสนามบินนี่ถ้าเกิดเป็นรองนายกและเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนี่ยมันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมแนวคิดนี้
ทำได้ทำไมจะทำไม่ได้
ครับ
ผมก็ต้องเข้าไปบริหารจัดการผมก็ต้องเรียกรัฐมนตรีคมนาคมมาคุยเรียกรัฐมนตรีท่องเที่ยวมาคุย
ถ้าอยู่ในตำแหน่งรองนายกสามารถที่ทำได้
ผมไม่ได้มาขอเป็นตำแหน่งอะไรนะ <laughs> คุณจอมถามอย่างนี้ผมก็ต้องตอบอย่างนี้ถูกไหมครับคราวนี้เรากำลังจะกลับมาคุยกันใหม่
ครับ อือฮะ
มันเป็นเรื่องวิสัยทัศน์ที่วาง
ครับ
แล้วก็วางยุทธศาสตร์เพื่อจะไปบรรลุ
อืม
ผมอยากยกตัวอย่างเรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่ง
ครับ
เมื่อ 40-50 ปีที่แล้วเนี่ย พัทยายังเป็นหมู่บ้านประมงเล็กๆเลย มีอะไรมีชายหาดอย่างเดียวแล้ววันหนึ่งก็มีคนไปลงทุน ทำโรงแรมทำรีสอร์ท
ครับ
แล้ววันนี้พัทยากลายเป็นเมืองแม้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษด้วยซ้ำเมืองไทยก็เหมือนกันถ้าคุณทำเป็นคุณทำมันไม่ใช่ทำ marketing นะบริหารจัดการเป็นคุณทำทุกอย่างเป็นคุณสื่อสารให้คนเข้าใจไม่มีใครอยากมาทะเลาะกันหรอก
ครับ อืมครับ
นะจะเสื้อสีอะไรก็แล้วแต่เขาไปทำมาหากินทั้งนั้น
อืมครับเอาละครับก็เป็น แนวนโยบายทางด้านเศรษฐกิจในการที่จะสร้างรายได้ให้กับชาติบ้านเมืองรวมทั้งการสร้างรายได้ให้กับประชาชนเราด้วยเหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ประชาชนจะตัดสินใจพิจารณาดูนะครับว่าเชื่อมั่นในนโยบายเศรษฐกิจนโยบายในการสร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างที่ท่านมิ่งขวัญได้พูดไว้แค่ไหนอย่างไรนะครับก็พิจารณากันดูอย่างไรก็ตามก็ขอให้โชคดีและอยากที่จะให้ความฝันอันนี้เป็นความจริงให้ได้มากที่สุดนะครับได้เป็นรัฐบาล
ครับผมพูดอะไรสัก 2-3 ประโยคได้ไหมครับ
สั้นๆเลยครับ
ประโยคที่หนึ่ง สิ่งนี้คือเป็นส่วนหนึ่งมันยังมีตั้งเยอะมันเหมือนภูเขาน้ำแข็งนะนั่นคือหนึ่งเพราะฉะนั้นมันยังมีโครงการอะไรอีกหลายโครงการเพื่อจะให้เกิดสิ่งนี้
ครับ ครับ อืม ครับ
นำมาสู่สิ่งนี้นะอันที่สอง
ใช่ครับ
ผมต้องมีอำนาจในการทำงานตรงนั้นนะต้องพูดกันชัดๆเมื่อวันเวลาผ่านไปคำพูดเหล่านี้ก็จะต้องถูกบันทึกเอาไว้
ครับ ครับ
นะ
ครับ
จะทำได้ก็ต้องมีอำนาจต้องมีการตัดสินใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ภาพรวมสุดท้ายผมว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ย60 กว่าล้านคนรักประเทศ
ครับ
นะฮะ สถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะศาสนาแล้วประเทศไทยเราอยู่รวมกันมาเป็นพันๆปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
บางสิ่งบางอย่างมันต้องมีคนมาจุด
อืม
จิตสำนึกอันนี้
ครับ
ผมหวังว่าประเทศไทยจะก้าวเดินไปข้างหน้า
ครับ
แล้วถึงเวลานะเศรษฐศาสตร์ระดับโลกเขาบอกว่าเมื่อ40 ปีที่แล้ว
อืม
50 ปีที่แล้ว อยู่ๆเนี่ยคนไปตื่นเต้นกับการขุดน้ำมัน
ครับ
ลิตรละบาทกว่ากลายเป็น3 บาท 5 บาทแล้วก็รวย
อืม
วันนี้นะฮะด้วยไซเคิลนี้
ครับ
ประเทศไทยต้องเป็นเศรษฐี
ครับครับเอาละครับเราก็หวังว่าประเทศไทยจะเป็นเศรษฐีในอนาคตได้นะครับขอบพระคุณมากที่มาร่วมรายการครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ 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 ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณจอม
นี่คือทั้งหมดของรายการ Intelligence โหวต 2011 ในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ